สวัสดีค่ะหมอท็อปสวัสดีค่ะท่านผู้ชม
สวัสดีครับป้าสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ในรายการเยียวยาใจไปด้วยกันนะคะ วันนี้นะคะจะคุยเรื่องของผู้ปกครองทุกคนน่าจะต้องมาดูคลิปนี้เลย เพราะว่าเราได้รับคำถามบอกเข้ามานะคะ
อืม
จากสืบเนื่องมาจากข่าวสารเยอะแยะเต็มไปหมดที่เดี๋ยวนี้พูดเรื่องของการโพสต์รูปของลูกๆเรานะคะพอเป็นคนนึงเลยหมอที่ชอบโพสต์อะโพสต์แต่ว่าเราปิดเป็น Public นะโพสต์เหมือนเป็นบันทึกว่าแบบลูกไปทำอะไรมาบ้างหรือว่าไปรวมกลุ่มกับเพื่อนๆของใครของเขาของเราเนี่ยเราก็อยากจะโพสต์รูปคราวนี้มันเริ่มเอ๊ะนิดนึงว่า เฮ้ยหลายคนบอกว่าไม่ควรทำอ่ะมีพ่อแม่ของดาราหลายท่านเนาะก็บอกว่าแบบเอ้ยไม่ใช่มีดาราหลายท่านที่มีลูกก็มาบอกว่าเขาจะไม่ให้ลูกแบบออกสื่อเลยหรือว่าดาราฮอลลีวูดที่แบบปิดเลยหน้าลูกนี่คือไม่มีใครได้เห็น อยากถามหมอหน่อยจริงๆแล้วเนี่ยโพสต์รูปลูกเนี่ยมันผิดหรือเปล่าอ่ะหรือว่ามันควรจะโพสต์แบบไหน guideline คืออะไรบ้างให้มันไม่ทำร้ายลูกในอนาคต
โอเคงั้นก่อนที่ว่าควรไม่ควรเนาะมันไม่ใช่ว่า
โอ้
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่แบบลอยๆขึ้นมาไม่มีเหตุผลเพราะว่า จะมีข่าวก่อนหน้านี้ทั้งดาราไทยดาราต่างประเทศเนี่ยเขาไม่ให้ลูกเขาออกเลยหรือเขาไม่ลงรูปลูกเขาไม่ให้ถ่ายรูป
ใช่
ก็จะมีคนไปคอมเมนต์กันสารพัดสารเพเลยว่าทำไม กลับมาตั้งสติก่อนจริงมันมีที่มาที่ไปนะมันไม่ใช่แบบว่าอ่ะตื่นมาวันนี้ไม่ให้ลงรูปดีกว่าไม่ใช่มันมีเหตุและผลอยู่ดังนั้นเดี๋ยวเรามาไล่ทีละข้อก่อนว่าเหตุและผลอะไรที่ทำให้หลายๆคนเนี่ยไม่อยากเอารูป
เออ
เนี่ยลงโซเชียลมีเดียหรือ public นะข้อที่หนึ่งอันนี้ง่ายที่สุดเลยคือ ข้อเรื่องของความปลอดภัย เนาะ
อืม
สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยในตลอดตั้งแต่มีโซเชียลมีเดียเนี่ยเรื่องความปลอดภัยเป็นเรื่องที่ดุเดือดเลือดพล่านมากคือ safety อ่ะ มันจะมีหลาย ๆ กรณีที่เราคือต้องบอกก่อนคือโซเชียลมีเดียหรือเทคโนโลยีเนี่ยมันไม่ได้เป็นการถ่ายทอดมารุ่นสู่รุ่นเหมือนวิทยายุทธใช่ไหมไม่ใช่แบบ
อืม
ความรู้ทางการแพทย์ส่งต่อกันมาหลายพันปีวิศวกรรมที่ผ่านมาหลายพันปีส่งมารุ่นมารุ่นรุ่นคนอายุมากกว่ารู้มากกว่าเสมอจริงไม่จริง โซเชียลมีเดียเทคโนโลยีเนี่ยทุกคนรู้มันพร้อมกันเลยไม่ว่าคุณจะ10 20 30 40มันเกิดพร้อมกันเราเรียนรู้พร้อมกันในยุคนี้ แล้วเรื่องใหม่ๆมันก็เกิดพร้อมๆกันดังนั้น เราก็จะค่อยๆรู้ไปเรื่อยๆว่ามันเกิดอะไรบางทีมันจะมาในรูปแบบของกรณีศึกษา ซึ่งกรณีศึกษาตลอด
อืม
20-30 ปีที่เกิดขึ้นคือหนึ่งความปลอดภัยก็คือมันจะมีมิจฉาชีพกับคนไม่ดีอะ แท็กรูปลูกแท็กรูปเด็กอย่างนี้ก่อน กลุ่มแรกเนี่ยมันจะเป็นกลุ่มที่คนไม่ดีเป็นมิจฉาชีพที่ต้องการเงิน เนาะ
อืม
เขาจะดูว่า ลูกเนี่ยไปอยู่ไหน แล้วอยู่ครับมีการใช้ชีวิตแบบไหนไปที่ไหนซ้ำๆเนาะเพื่อหนึ่งลักพาตัวเด็ก นะเขาจะรู้เนี่ยออกขั้นตอนกิจกรรมมันเป็นแบบนี้อยู่ตรงไหนบ้างเขาจะรู้ละเก็บข้อมูลไปลักพาตัว เขาจะรู้ว่าไปหาเด็กคนนี้ที่ไหนแล้วจะมันข้อมูลอ่ะยิ่งข้อมูลคุณใส่เข้าไปเยอะแค่ไหน คนร้ายก็จะได้ข้อมูลของเด็กคนนั้นไปเยอะแค่นั้นอันนี้น่ากลัวมากเนาะมันมีการลักพาตัวจากโซเชียลมาเยอะแล้วสองมีการล่อลวงหลอกลวง
อืม
เนาะทั้งผู้ปกครองทั้งเด็กอ่ะจากข้อมูลเหล่านี้บางบ้าน บางบ้านลงรูปลูกว่าเฮ้ยจะอยู่กับเด็กแค่สองคนโจรมาเลยจ้ะ เนาะหรือ
เออใช่
เด็กวัยรุ่นหรือ preteen นะก่อนเข้าวัยรุ่นน่ะใช้โซเชียลอ่ะปรากฏว่าอยู่ไหนบอกอยู่บ้านคนเดียวอยู่กับใครเขารู้ความเคลื่อนไหวอ่ะว่าพ่อแม่จะกลับมากี่โมงบุกมาข่มขืนอย่างเงี้ยในเมืองนอกมันก็มีมาเยอะแล้ว
อืม
แล้วก็เหล่านี้มันก็คือความปลอดภัยเรื่องของการลักพาตัวการหลอกลวงการคุกคามทางเพศเนาะมันหรือการแบล็กเมลอะไรมันเกิดขึ้นเยอะมากแล้วก็นอกจากพวกมิจฉาชีพที่ป้องกันเงินน่ะมันก็อย่างที่บอกมามีการคุกคามทางเพศคือจะมีกลุ่มที่เรียกว่า
อืม
pedophilia เนาะคือพวกโรค
ให้ดู
ใคร่เด็กภาษาไทยอ่ะก็คือกลุ่มนี้เขาอยากเขาจะไป คือต้องบอกก่อนว่าเรื่องของทางเพศเนี่ยมันมีความหลากหลายเนาะรสนิยมทางเพศมันมีความหลากหลาย ทีนี้แต่ถ้าเราอยู่บนพื้นฐานว่าไม่ว่าคุณจะเพศไหนรสนิยมแบบไหนที่มันไม่เดือดร้อนชาวบ้านคือคนพึงพอใจไม่เกิดความเสี่ยงต่อกฎหมายไม่ได้เกิดความเสี่ยงต่อการแบบ ทำร้ายทำให้เกิดบาดแผลทางจิตใจหรือร่างกายของฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอันนั้นคือถึงเรื่องรสนิยมทางเพศ แต่จะมีกลุ่มบางกลุ่มเนี่ยที่มันไม่ใช่พร้อมใจกันสองฝ่ายแล้วมันผิดกฎหมายก็คือกลุ่มใคร่เด็กคือกลุ่มเนี้ยเขาจะไม่สามารถมีความต้องการทางเพศหรือมีเพศสัมพันธ์ตามปกติกับคนวัยเจริญพันธุ์ได้ เนาะเขาจะต้องมีความรู้สึกต้องการทางเพศกับเด็กที่ยังไม่โตอ่ะเท่านั้น ดังนั้นถามว่า เนี่ยแหม คุณอาคุณลุงอายุ40-50เนี่ยชอบเด็กสาวๆมหาลัยอันนี้เป็น pedophilia ป่ะไม่ใช่เพราะเด็กมหาลัยเขาเป็นผู้ใหญ่เขาเจริญพันธุ์แล้วใช่ไหม
อืม อืม
หรือคนที่แบบอายุ50แต่งงานคนอายุ25ต่างกัน25ปีก็ไม่ได้ป่วยอันนี้เป็นรักต่างวัยแต่ว่าเพราะว่าต่างคนต่างมีความคิดมีความเป็นผู้ใหญ่แล้วอันนี้ไม่เป็นไรแต่ถ้าคนหนึ่งอายุ30กับเด็ก5ขวบ25ปีเท่ากันเลยอันนี้ไม่ได้
อืม
เพราะอีกคนนึงมันเด็กมัน
นึกแล้วแบบขนลุกมากเพราะว่าลูกเราเนอะวัยเนี้ยคือไม่ได้เด็ดขาด
ใช่ ไม่ได้คืออันนี้จะอ้างเป็นรสนิยมไม่ได้คือต้องบอกอันเนี้ย
อืม
อ้างเป็นรสนิยมไม่ได้เด็ดขาดเพราะว่า ฝ่ายหนึ่งเนี่ยเขาเป็นเด็กเขาเป็นผู้เยาว์ที่เขาไม่ได้ต้องการเรื่องเพศเพราะเรื่องเพศเขายังไม่รู้ยังไม่ได้
อืม
ฮอร์โมนร่างกายเลยเขายังไม่ได้นั่นเลยอ่ะเขาจะมีเพศสัมพันธ์กันก็ได้แต่กรณีถูกล่อลวง
อืม
แล้วมันผิดกฎหมาย ดังนั้นมันไม่ใช่ว่าผู้ชายชอบผู้ชายผู้หญิงชอบผู้หญิงไม่ใช่อันนี้กฎหมายเพราะอีกฝั่งหนึ่งไม่ได้ยินยอม
อืม
อันนั้นห้าม
อืม
ยอมอันนี้ไม่ได้เด็ดขาดเหมือนกับอย่างกรณีอื่นๆหลายกรณีใช่ไหมอย่างเช่นชอบกางเกงในถ้าเกิดคุณไปซื้อกางเกงในเก็บไว้เองมันก็ไม่ได้เดือดร้อนใครนี่ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรอืม
แต่ถ้าไปขโมยกางเกงในชาวบ้านเขามาสูดมาดมอย่างเงี้ยผิดกฎหมายชาวบ้านเขาไม่ได้อยากให้กางเกงในเขาไปสูดดมอันเนี้ยไม่ได้หรือชอบแบบชอบโชว์ไปมีเซ็กไปช่วยตัวเองในที่สาธารณะคนอื่นเขาไม่ได้อยากดู
อืม <chuckles>
นึกออก แล้วคนอื่นเขาไม่ได้อยากดูอันนี้มันผิดกฎหมายด้วยคนอื่นเดือดร้อนชาวบ้านด้วยอันนี้
เออ
เด็กที่เดือดร้อนชาวบ้านแน่นอนแล้วมันก็ผิดศีลธรรมผิดกฎหมายดังนั้น ไม่ใช่รสนิยมอันนี้ชัดเจนนะแต่กลุ่มนี้บางเนี่ย
อืม
ต้องบอกก่อนเราบอกเพิ่มอย่างหนึ่งกลุ่มที่เขาชอบเด็กเนี่ยจะมีแบ่งออกเป็น2กลุ่มย่อยคือกลุ่มหนึ่งอ่ะเขารู้สึกแย่นะที่เขาเป็นแบบนั้น คือเขาจะ
อืม
กลุ่มนี้จะไม่ทำอะไรไม่ดีเลยกลุ่มนี้จะซึมเศร้าแล้วจะมาหาหมอเพราะรู้สึกว่า เขาไม่โอเคเขาไม่อยากทำอะไร
อืม
เขาไม่อยากเป็นคนไม่ดีกลุ่มนี้
รู้ตัว
ตัวกลุ่มนี้น่าเห็นใจมากๆนะครับก็คือถ้าเกิดเรามีญาติมีคนรู้จักเขากลุ่มนี้บอกให้มาหาหมอเพราะเขาจะรู้สึก
อืม อืม
เขาไม่ได้ทำอะไรใครเพราะการควบคุมตัวเองเขาดีแต่เขาจะรู้สึกแย่เพราะว่าเขารู้สึกว่ามันเขาเป็นคนน่ากลัวแล้วเขารู้สึกโทษตัวเองเยอะมากฆ่าตัวตายอันนี้มาหาหมอให้รักษาจิตบำบัดแล้วก็ว่าไปก็จะดีขึ้นแต่กลุ่มที่น่ากลัวคือ
อืม อืม
มีความชอบแบบนี้แล้วต้องการทางเพศกับเด็กโดยที่ไม่มีการควบคุมตัวเองหรือควบคุมตัวเองไม่ดีอ่ะ
อืม
อาจจะเกิดการล่วงเกินเด็กได้ อาจจะเกิดการข่มขืนล่อลวงเด็กได้เลยดังนั้นวิธีการรูปพวกนี้เขาก็อาจจะตามดู
อืม
อาจจะ บางทีเขาอาจจะไม่ได้บุกไปถึงที่ แต่เขาอาจจะเอารูปลูกเราอ่ะไปทำอะไรก็ไม่รู้เนาะซึ่งเราก็คงไม่อยากเอาให้ลูกเรา
น่ากลัวมาก
ถูกอะถึงเป็นลูกก็ตามอ่ะโดยเฉพาะถ้าเกิดกรณีแบบนี้ก็จะเป็นสาเหตุที่ห้ามเอารูปเปลือยของเด็กลงโซเชียลมีเดีย
เออ บางทีเห็นว่ามันน่ารักนะอาบน้ำตัวป้อมๆแล้วก็แบบยังดูไม่ได้มีอะไรอะกระตุ้นอะไรทำให้เลยแบบว่าเด็ก 2-3ขวบอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ ใช่ คือ ใช่คือคนทั่วไปมนุษย์มนาทั่วไปก็จะแบบมองว่าเฮ้ยมันไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศเพราะว่าคนผู้ใหญ่ไม่ได้มีความรู้สึกทางเพศกับเด็กเล็กๆอยู่แล้วแต่
เออใช่ อืม
ถ้าเราลงแล้วเราไปเจอคนที่เขามีความต้องการทางเพศกับเด็กกลุ่มนี้ล่ะ มันแย่ถึงขนาดเขาอาจจะบุกมาลักพาตัวเด็กก็ได้นะถ้าเกิดไปเจอ
เออ อืม
ซวยมากๆไปเจอคนที่ใคร่เด็กแล้วไม่มีความยับยั้งชั่งใจไม่รู้จักผิดชอบชั่วดีอ่ะ ก็ลูกเราก็อาจจะเป็นเหยื่อ
อืม
ดังนั้นเนี่ยที่เมืองนอกเมืองนาฝรั่งจะเห็นเลยว่าการที่เอา save รูปโป๊เด็กอยู่ในมือถือยังผิดเลยนะ ถูกไหม
เออใช่
เพราะพวกนี้มันเขามีกฎหมายคุ้มครองชัดเจนบ้านเราก็กำลังจะมีกฎหมายให้มันชัดเจนขึ้นแต่ว่าดีที่สุดอย่าถ่ายเพราะว่าการที่จะเป็น
อืม
ของเด็กเนี่ยมันเกิดความ safety เรื่องความปลอดภัยของเด็กมากแล้วเราก็ไม่รู้ว่า
อืม
คนที่ดูเป็นใครและอย่าคิดว่าเป็นคนไกลตัวนะบางทีมันอีกคนใกล้ตัวนี่แหละ เราจะเห็นไหมคดีคุกคามทางเพศเด็กหรือมีปัญหา ล่วงละเมิดเด็กเนี่ยหลายๆกรณีคือคนรู้จักของเด็ก คนรู้จักของครอบครัวบางทีเป็นญาติพี่น้องด้วยซ้ำอ่ะน่ากลัวมากอันนั้นอะไรที่เราป้องกันได้เราป้องกันดีกว่าอย่าให้เกิดปัญหาเราให้ไปแก้ และการที่เราลงโพสไม่ลงโพสเนี่ยไม่มีใครตายต้องพูดก่อน
อืม
การที่แบบไม่ลงในโซเชียลไม่มีใครเป็นอะไรเลย แต่ลงแล้วจะเกิดความเสี่ยงจะลงทำไมถูกไหมนอกเสียจากว่าถ้าเราอยากจะมีแบบ
อืม
ไทม์ไลน์ไว้ดูแต่รูปของเราน่ารักอยาก
อืม
ตั้งเป็น private only me คือเห็นเฉพาะฉันคนเดียว เนาะเฉพาะฉันคนเดียว เหมือนอันนี้ก็รวมถึงตัวเราเหมือนกันนะถ้าเราไม่อยากให้คนมาวิจารณ์ไม่อยากให้คนมาเห็นอะไรอยากเก็บเป็นอัลบั้มที่เราดูคนเดียวก็ only me ได้เหมือนกัน
อื
เนาะแต่ถ้าเกิดใครอยากจะแบบเอาภาพโป๊เปลือยตัวนั้นไป
ม
OnlyFans มันก็อีกเรื่องนึง ว่า
<laughs>
ถ้าเป็นไม่อยากให้คนมาดูอะไรอย่างเงี้ยเราอยากดูเอง
<chuckles>
only me ไปเถอะเพราะฉันเห็น
อืม
นะมันก็จะไม่เป็นไรดังนั้นถ้าอยากเก็บให้ลูกดูทำเป็นเซตอัลบั้ม
อืม
only me ให้ลูกดูได้อันนี้ประเด็นแรกความปลอดภัย
อืม
ประเด็นที่สองเนี่ยก็คือสิทธิเด็ก คุณจะมั่นใจเหรอว่าลูกคุณชอบอ่ะ เวลาลูกเอาคุณเอาลูกคุณไปลงอ่ะ
อืม
ที่เมืองนอกเขาจะมีเรื่องของ issue นี้มากนะเพราะว่าเด็กบางคนเนี่ย เขารู้เรื่องแล้วตั้งแต่เด็กนะไม่ใช่เขาไม่รู้นะ เหมือนบางคนจะมองว่ามันยังเด็กมันยังไม่รู้หรอก9 ขวบ10 ขวบ11 ขวบเขายังไม่รู้เรื่องหรอกจริงๆเขารู้แล้วเขารู้นานแล้วเขารู้มากกว่าคุณอีกในเรื่องโซเชียลมีเดีย บางคนเขาไม่ได้ต้องการที่จะลงเขาอายหรือบางทีมันเป็นฉากที่เขารู้สึกเขาไม่โอเค มันลดทอนมันบั่นทอนความรู้สึกอารมณ์เด็กหรืออาจจะเกิดปัญหาบูลลี่บางอย่างตามมาที่โรงเรียนก็ได้ถ้าเกิดคุณไม่ระมัดระวัง โดยเฉพาะรูปโป๊เปลือยอ่ะคุณรู้ได้ไงถ้าเกิดแม่เพื่อนมันแคปเอาไว้เก็บเอาไว้เพราะคิดว่าน่ารักดีลูกเพื่อนไปเห็นเอาไปล้อจนอยู่มหาลัยอ่ะ
อืมใช่
ทรมานะ
เป็นไปได้
ไม่ได้ดังนั้น คือเป็นสาเหตุว่าทำไมโซเชียลมีเดียเนี่ยเขาจำกัดอายุว่าไม่ให้เด็กเกินไปเล่น เพราะว่าในช่วงเด็กๆมันอาจจะเกิดถ้าเกิดเขาเล่นเองเขาอาจจะเกิดปัญหาตอนที่เขาโตขึ้นมาตอนที่เขารับรู้ความมากกว่านั้น หรือ
อืม
บางทีถ้าเกิดคนอื่นไปเล่น ใช้แล้วเอารูปลูกมาใช้อย่างเงี้ยลูกเขาอาจจะไม่ได้รู้สึกโอเคเมื่อเขาโตขึ้นก็ได้ ดังนั้นมันก็ต้องเคารพในความต้องการชอบไม่ชอบของแต่ละคน
อืม
แต่ถ้าลูกโตมาคือเป็นยูทูบเบอร์เป็นแบบเซเลบเป็นแบบบล็อกเกอร์ อันนั้นเขาคงทำของเขาเองอะเราไม่ต้องไปทำให้เขา
อืม
เนาะมันก็เหมือนเป็นยัดเยียดความชอบของเราให้เด็กอะเราจะรู้ได้ไงว่าเด็กเขาชอบเพราะว่าเราเห็นว่า
อืม
คนในรุ่นเรารุ่นผู้ใหญ่บางคนก็ไม่ชอบเล่นโซเชียลมีเดียก็มีเยอะแยะไม่ต้องเป็นเด็กถูกไหมดังนั้นให้เขาได้เลือกของเขาเองตอนโตน่าจะดีกว่าแต่ถ้าอยากเก็บเป็นข้อมูลให้มันน่ารักก็เก็บเป็น only me
อืมอืม งั้นหมอมีข้อแนะนำไหมสำหรับคนที่เขาก็พยายามระมัดระวังแล้วเนาะอย่างเช่นการ delay มันมีก็มีเทคนิคที่เราเคยอ่านใน คำแนะนำสำหรับคุณพ่อคุณแม่เนาะว่าถ้าเราป้องกันที่จะเรื่องมิจฉาชีพหรือว่าเรื่องของการ ลักพาตัวเนี่ยถ้าเราอยากโพสต์จริงๆด้วยเหตุผลอะไรก็แล้วแต่ ก็คือ1ไม่แท็กว่าอยู่ที่ไหนอันที่2ก็คือ delay ออกไปอย่างเช่น คืนนั้นหรืออีกวันหนึ่งอีก2วันเราค่อยโพสต์
อย่า ต้อง
พวกเนี้ยช่วยไหมหมอ
ช่วยคืออันเนี้ยกรณีแบบแรกที่พูดไปคือโพสต์แหลกลานกับไม่โพสต์เลยมันก็เป็นสองขั้วที่ต่างกันแต่ถามว่าคนในปัจจุบันเราทำแบบไหนเราก็คงไม่ได้นั่งโพสต์รูปแต่รูปลูกกันเป็นว่าเล่นหรือก็ไม่ได้โพสต์สองคนในสองกลุ่มนี้เขามีเหตุผลชัดเจนถูกไหม
เออ ใช่ อืม
แต่เราบอกข้อดีข้อเสียนะแต่คนส่วนใหญ่ทำยังไงกันคนส่วนใหญ่ก็คือจะมีรูปบ้างแต่รูปกับเราหรือจะ
อืม
มีบ้าง
อืม
มีอันนี้มันก็มีได้บ้างตามคนทั่วไปถ้าเรารู้แล้วว่าข้อไม่ดีคืออะไรแล้วเรารู้สึกว่าเราป้องกันเราเก็บเราโอเคเรารับได้ลูกเราน่าจะโอเคอยู่คือมันไม่ได้อะไรสุดโต่งคือทั่วไปอย่างเงี้ย ถ้าจะทำสิ่งที่ต้องระวังอย่างที่ปอยบอกข้อที่หนึ่ง อย่าแท็กสถานที่โดยเฉพาะบ้านอยู่ไหน เนาะเพราะว่ามันอาจจะเกิดอันตรายต่อทั้งเราทั้งตัวเด็กได้ สองอย่า real time หนึ่งต้องอย่า real place นะ place ในที่นี้คือที่อยู่อาศัยเนาะแต่ถ้าเกิดคุณจะบอกว่า ไปอยู่ที่พารากอนไป ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งอย่างเงี้ยอาจจะไปร้านอาหารแห่งหนึ่งไม่มีสปอนเซอร์ก็ไม่พูดละกันเนาะ ยังไม่พูดห้างสรรพสินค้าไม่ได้ลงมาหรือจะเป็นห้างตรงข้ามอีกขั้วหนึ่งอะไรตามสบายอย่างเงี้ยก็ อะไรอย่างพวกสาธารณะแบบนั้นคงไม่เป็นไรแต่ว่า real place คือที่อยู่อาศัยหรือที่มันโรงเรียนอะไรพวกนี้ถ้าไม่จำเป็นอย่างดีกว่า สองอย่า real time ก็คือไม่ใช่ว่าลงกันนะเวลาตอนนี้ 17.30 น.ลูกฉันกำลังสวยงามเบ่งบานอยู่ที่ตรงไหนอย่างเงี้ย แต่เพื่ออะไร
ไม่ควร
ไม่ควร
อืม
ก็อาจจะเอาโพสต์ delay ไปก่อนให้มันทำนายไม่ได้2วัน3วันก่อนอะไรเงี้ยเพื่อจะได้ไม่ต้องเกิดปัญหาในความน่ากลัวพอรู้ไหมว่ามีคนที่จะบุกไปตามไทม์ไลน์คุณโพสต์ไปปุ๊บอยู่ไหนนะเขาบุกไปหาเดี๋ยวนั้นมีนะไม่ต้องไกลๆเอาแฟนกันน่ะ
อืม
แหมกำลังตามมาล่าตามถึงใช่ไหมดูมันลงที่ไหนใช่ไหมบุกไปดาบุกไปเลยจ้ะ
ไปเลย
แล้วมันทันด้วยนะมันเห็นด้วยนะแล้วคุณคิดดูนี่ขนาดคนทั่วไปไม่ใช่มิจฉาชีพเขายังบุกไปทันแล้วถ้าเป็นมิจฉาชีพอ่ะมันเร็วกว่าเราอีกนะ
อืม จะเหลือเหรออืมเผลอๆมีเป็นทีมเวิร์กนะเฝ้าติดตามหรือว่าอะไร
จะเหลือเหรอ แล้วก็อย่างที่ใช่แล้วก็อย่างสามคือ
เห็นข่าวมาเยอะแล้ว
real personal info ก็คือข้อมูลส่วนบุคคลน่ะใบเกิด อย่างเงี้ย
เออใช่
เลขบัตรประชาชน วันเกิดวันเดือนปีเกิดทั้งคือพวกนี้ข้อมูลเหล่านี้อย่าเด็ดขาดเพราะเราไม่รู้ว่าเขาจะเอาไปทำอะไรไม่ดีหรือเปล่าหรือกองแก๊งคอลเซ็นเตอร์มันก็เยอะแยะถูกไหม ถ้าเป็นคนถ้าเกิดแบบจะแบบไสยศาสตร์กันหน่อยนึงก็บอกเขารู้วันเดือนปีเกิดเขาไปเล่นของ
ใช่ น่ากลัวมากค่ะเออหลายคนกลัวนะหลายคนระวังไว้แล้วนะเรื่องวันเวลาด้วยเนาะ
ตกฟงตกฟากอย่างเงี้ยขนาดเขาเกิดวันไหนเขายังไม่ลงทำนั้นแล้วเขากลัวเดี๋ยวรู้วันเดี๋ยวเขาไปเล่นของอย่างเงี้ย
ใช่
อ่ะเห็นไหมเราคิดแทนในทุกมุมมองให้แล้วถูกไหม
อืม อืม
อ่ะ
เออ
อันนี้ก็เป็นข้อควรระวังแล้วก็อีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือ ที่ถ้าจะลงอะลงได้แต่ว่าอะไรก็ตามที่มันล่อแหลมหมิ่นเหม่แล้วก็รู้สึกว่าเอ๊ะอย่าลง
อืม
นะครับ
อืม
อะไรก็ตามที่เรารู้สึกว่ามันก็ถี่เธอมันก็ไม่ได้นั่นนี่นู่นนะแต่ลงดีไหมวะอย่าลง
อืม
ท่องไว้เสมอก็ตามว่าเอ๊ะเมื่อไหร่จงเชื่อสัญชาตญาณนั้นอย่าเพิ่งทำอย่าเพิ่งลง
อืม หรือแม่ซื้อเทวดา
ถือว่าสิ่ง
นางฟ้ากำลังปกป้องเราอยู่
กำลังบอกแล้วโอ้เดี๋ยวซวย
เออ
แต่ว่าถ้าคุณเอ๊ะแสดงว่าคุณทำบุญมาดีนะมันก็เอ๊ะได้เงี้ย
เออ ใช่ไหมอืม
ใช่ถ้าไม่เชื่อไสยศาสตร์ก็มองว่าจริงๆลึกๆเราสัญชาตญาณกำลังบอกว่าอย่า เมื่อไหร่ก็เอ๊ะ
อืมอืม
อย่าทำอย่าลง
อืมอืมก็คือดีนะคะวันนี้ที่ได้คุยกันน่ะเราก็เป็นพ่อแม่เนาะมีลูกสองเนี่ยก็ชอบโพสต์อะพูดตามตรงแต่ว่าเราก็ไม่ได้เปิด Public แต่ว่าก็เคยคุยกับหมอแล้วว่าเออให้ ถ้าอยากโพสต์จริงๆก็ delay ไปไม่ต้องให้ข้อมูลเยอะแยะมากมายแล้วก็อาจจะไม่ต้องแท็กพี่แท็กใครเยอะแยะไปหมดเนาะให้มันมีแค่รูปก็พอแล้วแล้วก็ต้องระวังเรื่องลักษณะของรูปด้วยที่สำคัญเลยนะวันเนี้ยที่เราไม่ได้นึกถึงเลยอะคือเรื่องจิตใจลูกเมื่อตอนโต บางทีเราโพสต์รูปที่เขาทำอะไรแบบตลกน่ารักสำหรับเราอะน่ารักทุกอย่างอะลูกเราเนาะจะกรีดร้องยังไงบางทีก็เออมันก็น่ารักดีอะ แต่สำหรับเขาเขาอาจจะอายก็ได้อาจจะกลายเป็นความขายขี้หน้าอะไรอย่างเงี้ยทีหลังมันอาจจะย้อนมาก็ได้เนาะว่าทำไมแม่ถึงทำร้ายเขา
อืม อืม
คิดแล้วก็เศร้า
โดยเฉพาะช่วงวัยรุ่นตอนต้นๆน่ะ ใช่ไหม
เออ
คือถ้าเป็นผู้ใหญ่แล้วอาจจะโอเคแต่ว่าตอนช่วงวัยรุ่นเนี่ยเขาจะดูแลเรื่องภาพลักษณ์เขาเยอะแล้วก็ต้องระวัง
ใช่ ต้องระวังเออโอเคค่ะวันนี้ก็เป็นทั้งอุทาหรณ์แล้วก็แง่คิดแล้วก็ข้อระวังเนาะรวมทั้งถึงเทคนิคด้วยสำหรับคุณพ่อคุณแม่นะคะที่ active ใน Social Media เนาะไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอท็อปมากเลยถ้าเกิดใครมีปัญหาเรื่องตรงนี้นะคะหรือว่าพลาดพลั้งไปแล้ว ลูกโตโวยวายแล้วลูกไม่ชอบไปแล้วแม่ทำผิดไปแล้วเนี่ยปรึกษาจิตแพทย์ปรึกษานักจิตวิทยาได้ไหมเรื่องการโพสต์ Social Media ที่ก่อผลที่เราไม่คาดคิด
โอ้
เอาเรื่องเล็กๆแบบเนี้ยปรึกษาได้ไหม
ใช่แล้วคนปรึกษาเยอะด้วยนะ คือต้องบอก
อ๋อเหรอ
เรื่องพวกนี้เออเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องน่าอายที่เราจะถาม หรือไม่ใช่เรื่องที่มันแบบไม่ควรจะต้องถามคือปรึกษามันเป็นคนเรื่องที่ควรจะปรึกษาควรต้องถามเพราะว่าไม่มีใครรู้แต่แรกเราเรียนรู้ไปพร้อมกันทั้งโลกทั้งใบเนี้ย
อืม
เราเรียนรู้ไปพร้อมกันอยู่ดังนั้นเนี่ยการปรึกษาหาคนช่วยเนี่ยไม่ใช่เรื่องน่าอายเลยมันทำให้ชีวิตคุณง่ายขึ้นแล้วคุณจะอยู่กับโซเชียลมีเดียได้สนุกแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้น
อืม โอ้นี่สำคัญมากเนาะเป็นความกังวลของผู้ปกครองนะแล้วก็มี guideline แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญช่วยดูแลได้ด้วยนะคะ add LINE Me Center เลยค่ะไงวันนี้ขอบคุณคุณหมอท็อปมากนะคะและขอบคุณทุกคนค่ะที่ติดตามชมยังไงพบกันสัปดาห์หน้าค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ